อ่าสไลเดอร์มาเย้ เย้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  อ่ะสไลเดอร์สไลเดอร์พี่เขาไหม อ่ะ <coughs> อ่ะขึ้นไป เอามือออกลูกให้พี่เข้าไปเออ อ่ะปีนเข้ามาลูกปีนเข้ามา
ไปตรงนี้
ปีนได้ไปได้ ออกมาเลยโผล่มาเลย เอ้นี่ไงสไลเดอร์ลงมาได้ นี่ไงสไลเดอร์ได้โอ้มันขาดหมดแล้วลูก นั่งไม่ได้เลยอ่ะได้ได้ได้เดินลงมาเลย ได้สไลเดอร์ได้นั่งเลย
ชอบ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  ชอบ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 
จ๋า มาอยู่อยู่ครับอยู่นี่ไง เดินมาเลยลูกมาเดินมาเลยครับเอ้ยเย่เย่ สไลเดอร์ตรงนู้นเลย นี่ไงนี่ไงหนูสไลเดอร์นี่ลงมา ได้อันนี้อันเล็กมามาทางนี้มาทางนี้สไลเดอร์อันนี้ได้มาอ่ะสไลเดอร์มา จ๋าเย้ นั่นไงนั่นไง ฮะ ไม่เอาหนูเล่นไม่ได้หนู